สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาซ่อมอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จสว่านนะครับเพื่อนนะ สิบสองโวลต์ สามแอมป์นะเพื่อนครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่า ขึ้นไฟแบบนี้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมปรับไปที่ ดี ซี ยี่สิบโวลต์นะครับ ดี ซี ยี่สิบโวลต์ ก็เดี๋ยวมาวัดไฟกันครับว่า ไฟมีมาไหมนะครับ ที่ได้รับแจ้งก็คือว่าไม่มีไฟไหมครับ ไม่มีไฟออกมาเลยนะเพื่อนนะ มีไฟอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นั่นเองครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เกิดจากอะไรนะเพื่อนนะ ก็คือ เจ้าตัวเนี้ย เขาไม่ใช่ไม่ใช่ช่างอะครับ นานจะใช้สว่านทีแล้วก็เอาออกมาชาร์จ ปรากฏว่า ชาร์จ มีเสียบไฟแล้วก็ไม่จ่ายไฟนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในครับว่าเป็นที่อะไรนะ ตัวนี้จะเป็นเป็นกิฟต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนสวิตชิ่งนะครับ น้ำหนักมันจะเบานะเพื่อนนะ น้ำหนักเบา จะไม่ใช่เป็นแบบหม้อแปลงขดลวดหนักๆนะครับเพื่อนนะนี่ฮะใช้ไขควงจิ้มแบบนี้นะเพื่อนนะ ใช้ไขควงจิ้มมาเลยครับ มันจะมีกิฟอยู่สี่ สี่มุมนะครับ สี่ด้านนะครับ บางรุ่นก็อย่างที่ผมบอกครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมนะครับ ก็จะ รู้ว่าวิธีการแกะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ นี่ฮะ แตะนิดหน่อยไม่เป็นไร รุ่นนี้เขาจะไม่ได้ เชื่อมขาไฟเข้ากับตัวบอร์ดนะฮะ จะเป็นในลักษณะแบบเสียบนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ เสียบนี่ครับ เสียบสองฝั่งเลยครับครับ ก็เสียบเดี๋ยวมาดูจุดสัมผัสของการเสียบนะว่า มัน สัมผัสกับตัว วงจรหรือเปล่านะครับ ก็จะเช็คขานี้ก่อนนะครับ ขานี้ผ่านนะเพื่อนนะ ก็จะเช็คอีกขาหนึ่งครับ ก็แน่นดีนะเพื่อนนะนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดบอร์ดออกมาเลยดีกว่าครับ มาดูด้านหลังว่าเกิดจากอะไรไหมนะครับ เบื้องต้นที่ดูก็จะมี จะมีเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีพวก ความชื้นต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ฮะ มีความชื้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำความสะอาดบอร์ดเบื้องต้นก่อนนะครับ เนี่ยก็ ใช้ทินเนอร์หรือว่าใช้น้ำยา ล้างแผงวงจรก็ได้ครับ กำจัดในส่วนที่ มีความชื้นขึ้นที่เกลืออะไรต่างๆนะครับมีผลนะครับพวกนี้มีผลนะครับไม่ใช่ไม่มีผลนะครับ เนี่ยพวกขี้เกลือ เวลา อากาศชื้นๆเนี่ยก็ไฟฟ้าสถิตวิ่งนะครับ ทำให้ค่า ในวงจรก็ผิดเพี้ยนไปได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ก็สะอาดแล้วครับเห็นไหมครับ สะอาดแล้วที่เราก็ ถ้าเกิดส่องไฟด้วยเห็นไหมครับเห็นลายวงจรไหมผมส่องไฟนะส่องไฟ ส่องไฟก็จะเห็นเห็นเห็นลายของบอร์ดนะครับนี่ครับ เห็นลายของบอร์ดนะครับชัดเจนเลยครับว่าวิ่งไปตรงไหนตรงไหนนะครับ อ่ะชุดขาไฟนะครับมาไล่กันก่อนครับว่าชุดขาไฟนะครับ ก็มี R ตัวหนึ่งนะครับ โอ้นี่ผมไม่ได้ใส่แว่นด้วยเนี่ยอยู่นอกสถานที่นะครับตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยววัดค่า R ตัวนี้ครับว่า ค่า R มันตรงหรือเปล่านะครับ R ตัวนี้น่าจะเป็น R field เพื่อนๆครับ วัดผ่านไม่ผ่านก็น่าจะได้ครับ ยังผ่านนะ นะครับ ก็ยังผ่านอยู่นะเพื่อนนะ นี่ฮะ ก็เรียกว่า R field ครับ R ตัดนะกระแสไฟเกินตัวนี้ก็จะจะตัดแต่ตัวนี้ไม่เสียรูปก็ไม่น่าจะตัดนะครับก็มาวิ่งมาตรงนี้ครับ ตัวไดโอดบิดนะครับเล็กๆนี่ครับเพื่อนนะ ไดโอดบิดเล็กๆนี้การวัดก็ เพื่อนดูที่ มิเตอร์นะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับเพื่อนครับ อันนี้ สำหรับสายต้องขึ้นนะเพื่อนนะ เนี่ยขึ้นนะครับ ก็วัดฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ ขึ้นสลับสายต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ อ่าเนี่ยไม่ขึ้นครับแสดงว่า ชุดมาถึงมาถึงจุดนี้แล้วนะผ่านแล้วเพื่อนนะ นะครับ มาถึงจุดนี้ผ่านแล้วนะครับ แล้วผมส่องมาไล่บอร์ดอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ไดโอดบิดนะแล้วก็จะวิ่งมาเนี่ยครับ C อ่ามียาง วิ่งมาด้านนี้ด้านวิ่งเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่าเปิดไฟวิ่งมาเนี่ย C C C กี่โวลต์นะเดี๋ยวผมดูก่อนสี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยโวลต์สิบ U สิบไมโครฟารัดนะครับ เป็น C สี่ร้อยโวลต์สิบไมโครฟารัดก็เรามาวัดค่า C นะวัดในบอร์ดก็ได้นะรุ่นนี้ มิเตอร์ผมนะครับ ก็ปรับไปอยู่ที่สองร้อยนะครับ วัดค่า C กันซิว่ามันเป็นยังไง เนี่ยจิ้มเข้าไปเปิด แปดจุด เก้า เก้าจุดศูนย์ อ่า เก้าจุดศูนย์ ตัวนี้ มันบอกอยู่ที่ สิบ ไมโครฟารัด ขึ้น เก้า จุดกว่าก็ถือว่าปกตินะเพื่อนนะถือว่าปกตินะ C ตัวนี้ปกติครับ C ตัวนี้ C ตัวนี้ก็วิ่งมาที่ ไอ ซี วิ่งมาที่ ไอ ซี ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับผมไล่บอร์ดก่อนนะครับ ชุดวิ่งมา C อ่าก็จะมีค่า R อีกตัวหนึ่งนะครับ R ตัวนี้ ตั้งไปที่ สองร้อย โอเคไม่ขึ้นเลยนะครับเพื่อนนะ นะฮะชุด R ตัวนี้เสียนะเพื่อนนะครับ เนี่ย R ไม่ขึ้นค่าเลยนะเพื่อนนะ อ่านี่ก็เจอไปหนึ่งอาการแล้วนะครับ นะครับ อ่าเราผมปรับให้เพื่อนๆดูทุกย่านเลยนะครับอ่าไม่ต้อง ปรับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูทุกย่านเลยนะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับผมเสร็จแล้วผ่าน อันนี้ ยี่สิบ เค ปรับไปถึง สองร้อย เค แล้วครับ สองร้อย อ่ะโอ้โหไม่ไม่น่าไม่ผ่าน พอเมื่อกี้ไปฟัดไมโครฟารัดนะเพื่อนๆมันก็เลย แหม ดึกดื่นนะฮะผมก็เลย ตอนนี้ทุ่มกว่านะครับที่ผมมานั่งเช็คอยู่นะครับ นะครับ ทุ่มกว่านะครับ โอ้โหขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบสอง เป็นไปได้ไงนะครับ อ่ะทีนี้ไม่ขึ้นแล้วเพื่อน ผมว่า R ตัวนี้น่าจะมีปัญหาครับ เดี๋ยวเซตมิเตอร์ใหม่นะครับ ขึ้น นิ่งไหม โอเค โอเคครับ R ตัวนี้ผ่านก็จะมีไดโอดตัวหนึ่งครับเพื่อนๆนะครับ ไดโอดตัวหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงมา C ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะมาจ่ายไฟให้ ไอ ซี ตัวนี้ก็มาเช็คไดโอดตัวนี้กันก่อน ชึบ วัดด้านนี้ต้องขึ้นนะเพื่อนๆนะ อ่าขึ้นผ่านเอ็งก็ผ่านหมดนะเพื่อนนะ อันนี้คือ อ่าเหลือแค่ C สองตัวแล้วก็เออเหลือที่ C สามตัวแล้วก็ตัว ออโต้นะเพื่อนนะ อ่ะ เห็นไหมครับว่าตัวเขาแบ่งครึ่งตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นของภาคจ่ายไฟนะครับเป็น ส่วนของ supply นะภาคจ่ายไฟนะครับ อันนี้จะเป็น line output นะครับ อ่ะก็เหลือแค่สี่ตัวนี้นะเพื่อนครับ มาวัด C ตัวนี้ห้าสิบโวลต์ยี่สิบสองไมโครฟารัดนะครับ ห้าสิบโวลต์ก็ ย้ายสายมิเตอร์นะครับเพื่อนนะมาที่การวัด ค่าไมโครฟารัด ห้าสิบโวลต์ของรุ่นผมก็ปรับไปที่สองร้อยเลยครับ สองร้อยไมโครฟารัดนะครับ ก็จิ้มเลยครับห้าสิบโวลต์จะไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โหห้าสิบโวลต์ครึ่งต่อครึ่งเลยเพื่อนนะ เห็นไหมครับ ก็หลักๆก็ เนี่ยเจอสองตัวแล้วนะครับเพื่อนนะอันนี้คือ C ก็เรียกว่า C มันแห้งนะเพื่อนนะ นี่นะครับ C มันแห้งนะครับนี่ครับ ก็สรุปแล้วเป็นที่ภาคจ่ายไฟนะผมว่านะครับเดี๋ยวผมวัดตัว opto ดูก็รู้ครับ ตัว มิเตอร์ มัลติมิเตอร์นี่คือวัดตัว opto นี่คือจะ วัดคร่าวๆนั่นเพื่อนนะ ไม่ได้วัดแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวัดแค่ว่าดีเสียธรรมดานะครับคือวัดคร่าวๆครับจะให้ดีให้ชัวร์ก็ใช้ มิเตอร์เข็มนะครับอันนี้ผมวัด เป็นในส่วนของ line input นะครับ สลับต้องไม่ขึ้นนะครับ อ่า opto ผม เดี๋ยวนะ มือผมไม่นิ่งอ่ะ อ่า สลับต้องไม่ขึ้น เนี่ยขึ้นสองฝั่งนะครับเนี่ย เนี่ยตัว opto ผมก็ มีปัญหานะครับเพราะว่าเนี่ยครับตั้งแต่ R ตรงนี้แล้วไง พอเผลอ C ตัวนี้ก็จะไปด้วยเนี่ยผมว่าเนี่ย C ตัวนี้ อ่ะผมมา มาดูว่ามันตัดไหมครับ ตัดไหม input ถ้าเกิด line output ตัดก็อ่า line output ตัดนะครับ line input มีปัญหานะครับ อืม ก็ หนึ่ง สอง C สาม opto นะครับ ตัวเป็น Zener diode ก่อนที่จะมาจ่ายไฟเข้าชุดตัว ขดลวดหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ส่วนนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนค่า R ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนค่า R ตัวนี้นะครับ ค่า C ตัวนี้ผมต้องเสียบเสียบไฟแล้ววัดอีกทีหนึ่งว่า เสียบไฟแล้วตัว กระแสไฟมาเลี้ยงที่ ไอ ซี ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ถึงถึงจะรู้นะครับตัวนี้นะครับ เบื้องต้น opto ตัดเนี่ยแสดงว่าเนาะมันต้องมี กระแสไฟเกินนะครับ มีการกระชากครับพูดง่ายๆนะครับ อาจจะมีเป็นเพราะว่าคือชาร์จระยะเวลานานๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้มันเป็นตัวของชาร์จสว่านนะเพื่อนนะ ที่ชาร์จสว่านไร้สายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตัว R ตัวนี้ก่อนนะครับเปลี่ยน R แล้วผมไปหาตัว พอดีเขาให้มาสองตัวนั้นเพื่อนนะเห็นไหมครับ จะคล้ายๆกันนะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับแกะอะไหล่ตัวนี้แล้วก็มาใส่ ตัวนี้ลองดูนะครับครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ ตอนนี้ครับเพื่อนครับผมก็ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนนะ นะครับ ใส่เอียงๆนิดนึง นะครับ ก็มายืม จากตัวนี้ไปใส่ครับเพื่อนๆครับ ว่าให้มันใช้ได้สักตัวเหมือนกันนะไอตัวนี้ไม่ติดเลยนะเพื่อนนะตัวที่ผม ได้มาอีกตัวหนึ่งคือไม่ติดเลยนะครับ ของลูกค้านะมีสองตัวนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวนะ ตัว opto เดี๋ยวย้ำขา opto เลยนะครับขามันชิดกันไปบางทีผมใส่ จะลำบากนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้มีตัวดูดตะกั่วนะครับ นะครับ น่าจะ โอเคได้แล้วครับ เอาละ อาจจะข้ามขั้นตอนไป สักนิดนึงนะครับ เปลี่ยนไปสามตัวครับ ค่า R แล้วก็ C นะครับ แล้วก็ Opto สามอย่างนะครับ ก็มาดูว่า เขาจะเป็นยังไงนะเพื่อน ไฟติดเพราะว่า line output ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร น้อยนะครับที่ตัว Opto จะเสีย แสดงว่าต้องคือไฟกระชากไฟ เกินแรงนะครับ นะครับทำให้ ด้านของตัว supply หรือว่าด้านของตัวหม้อแปลง ภาคจ่ายไฟนี้เสียหายนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เสียบไฟนะครับ เรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ เบื้องต้นก็ ไฟติดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาวัด ว่าโวลต์ออกยังครับ เพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับเพื่อนครับ นะครับขึ้นไปเป็น มิเตอร์ผมไม่นิ่งนะนี่ครับ สิบสองโดยเฉลี่ยก็สิบสองผมไม่ได้จับตรงกลางครับไม่ได้จับตรงกลางก็เลย ดิ้นครับ นะครับ สิบสองจุดสองเก้าครับเพื่อนโอเคครับ ก็ถือว่าผ่านนะนะเพื่อนนะนี่ครับ เป็นที่ C แห้งนะครับ ไม่ใช้งานนานนะทีนี้ เอาละครับเดี๋ยวผม ก็จะมาประกอบนะครับ เนี่ยช่วงนี้เห็นไหมเพื่อนนะครับ ถอดปลั๊กแล้วว่าค่า C เขายังเก็บประจุนะเพื่อน เอามือไปจับนะไม่ได้นะครับ มือไปจับนี่คือช็อตยังมีไฟค้างอยู่นะครับ แตกผมต้องติดกาวให้เข้าก่อนครับ ก็เสร็จครับเพื่อนครับก็ประกอบเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะมาดู แรงดันไฟออกครับว่า คือเราวัดออกอะออกจริงครับ แต่ทีนี้เรามาลองอุปกรณ์ลองดูครับว่าแรงดันไฟเขา จ่ายไฟปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับผมก็ ต่อพัดลม นะครับอันนี้คือสามแอมป์คือดันพัดลมแรงสูงได้แล้วครับเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตัวสว่านมาครับผมก็เลยต้องลองกับพัดลมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ใช้นานๆแล้วมันจะตัดอะไรหรือเปล่านะครับนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยแรงฮะลมแรงมากครับเป็นพัดลมหอยโข่งเล็กนะครับ ก็กินไฟอยู่ที่ กระแสอยู่ที่สามแอมป์กว่านะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จ่ายไฟสามแอมป์ก็น่าจะโอเคครับ น่าจะปกติแล้วครับไม่มีตัดไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมถอดครับ ก็สาเหตุ ที่เสียก็น่าจะคือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคือนานมากนะครับกว่าจะมาใช้นะครับ กว่าจะเอามาซ่อมแซมบ้านอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นชุดของสว่านนะครับก็เกิดจาก C น่าจะแห้งนะครับพอ C แห้งแล้วก็ทำให้ ค่าผิดเพี้ยนไปนะครับแล้วก็ไปทำให้ตัว ไอ ซี ตัวอื่นเสียไปนะครับนี่ครับ ก็ซ่อมเสร็จพร้อมส่งงานนะครับเพื่อนๆก็ ลองทำตามนะครับชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณครับ